ว่ากันว่าแกรนด์แคนยอนเต็มไปด้วยความแปลกประหลาดและมหัศจรรย์ โดยหุบเขาขนาดใหญ่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ด้วยทัศนียภาพอันน่าหลงใหล และสิ่งมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก โดยอุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอนเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงยังเป็นแหล่งค้นพบสิ่งแปลกประหลาดและลึกลับมากมายอีกด้วย เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ถ้ำแห่งโดม และสำหรับถ้ำใต้ดินอันโดดเด่นที่ถูกซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกลับแห่งนี้นะครับเรียกว่าถ้ำโดม ซึ่งเป็นหนึ่งในการค้นพบที่น่าสนใจที่สุดในแกรนด์แคนยอน โดยถ้ำแห่งนี้เนี่ยในนั้นมีโดมอันน่าทึ่งหลายอันนะครับที่จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามเวลานับล้านปี นั่นก็เป็นเพราะว่าเนื่องมาจากผนังปูนที่ถูกกัดเซาะจนโดมเหล่านี้เนี่ยมีความโดดเด่นจากการสะสมตัวของแร่ธาตุบนเพดานถ้ำและก็ทำให้มีลักษณะเฉพาะตัวอย่างที่เห็นในภาพ โดยนักท่องเที่ยวนะครับก็พากันแห่มาที่ถ้ำโดมเพื่อมาชมโครงการทางธรณีวิทยาอันเป็นเอกลักษณ์ของแกรนด์แคนยอนซึ่งก็จะมีทัวร์นำเที่ยวให้บริการทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมได้มีโอกาสเจาะลึกประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานของปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าหลงใหลนี้ หมดปัญหาโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท แบบรายเดือน หกสิบเก้า บาท ดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลย เรามีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม แอท ดัก พี เอ็ม ความไม่สอดคล้องกันอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าจะมีตำนานต่างๆมากมายเกี่ยวกับแกรนด์แคนยอนนะฮะ แต่ความไม่สอดคล้องกันครั้งใหญ่เป็นลักษณะทางธรณีวิทยาที่สังเกตเห็นในแกรนด์แคนยอนและภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก โดยมีชั้นหินที่หายไปนับล้านหรือพันปีในบันทึกทางธรณีวิทยาจนทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่องอย่างมีนัยสำคัญในลำดับชั้นหิน โดยภายในแกรนด์แคนยอนนั้นนักสำรวจได้พบความไม่สอดคล้องกันครั้งใหญ่ระหว่างหินวิษณุโบราณที่คาดว่าน่าจะมีอายุกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านปีและหินทรายเทปัดซึ่งมีอายุประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านปี โดยชั้นหินที่หายไปก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ของโลก และสาเหตุเบื้องหลังช่องว่างนี้ก็ยังคงเป็นหัวข้อการวิจัยและถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง และก็เป็นเพียงอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ในแกรนด์แคนยอนนะฮะ ไม่พบกระดูกไดโนเสาร์ในแกรนด์แคนยอน เรื่องนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับการค้นพบที่แปลกประหลาดในแกรนด์แคนยอนแต่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เคยพบมาก่อนนั่นก็คือกระดูกไดโนเสาร์ซึ่งเหตุผลที่ไม่มีฟอสซิลไดโนเสาร์ในแกรนด์แคนยอนอาจจะเกิดจากช่วงเวลาทางธรณีวิทยาของชั้นหินและถึงแม้ว่าหินในแกรนด์แคนยอนจะมีรูปร่างที่เก่าแก่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหินเหล่านี้นะฮะก็มาจากยุคพาลีโอโซอิกซึ่งจะมีอายุก่อนและตรงกับยุคไดโนเสาร์ตามลำดับดังนั้นแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ในการค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ในแกรนด์แคนยอนนะฮะจึงค่อนข้างน้อยและนอกจากนี้ ชั้นหินยังเกิดการกัดเซาะและเกิดจากกิจกรรมทางธรณีวิทยาอย่างรุนแรงทำให้การอนุรักษ์ฟอสซิลไดโนเสาร์นั้นเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้นนั่นเอง หินทรายโคโคนิโน ลักษณะทางธรณีวิทยาที่โดดเด่นของแกรนด์แคนยอนนั่นก็คือชั้นหินทรายโคโคนิโนซึ่งจะเป็นชั้นหินที่ประกอบไปด้วยส่วนสำคัญของแกรนด์แคนยอนโดยชั้นหินนี้นะฮะเป็นหนึ่งในสิ่งที่แปลกประหลาดมากมายที่พบได้ในแกรนด์แคนยอนซึ่งจะโดดเด่นด้วยสีขาวจนถึงสีเทาอ่อนและพื้นผิวที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งจะมองเห็นได้จากผนังและหน้าผาหลายแห่งในแกรนด์แคนยอนโดยเชื่อกันว่าหินทรายโคโคนิโนได้ก่อตัวขึ้นเมื่อกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อนในยุคเพอร์เมียนโดยเกิดจากเนินทรายโบราณที่ยังคงสภาพสมบูรณ์เป็นเวลายาวนานและการก่อตัวทางธรณีวิทยานี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่หล่อหลอมแกรนด์แคนยอนมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายล้านปีและคงยังดึงดูดนักธรณีวิทยาและนักสำรวจรวมไปถึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาที่นี่กันอย่างต่อเนื่อง ฟอสซิลในแกรนด์แคนยอน แกรนด์แคนยอนนั้นนะฮะเป็นพื้นที่ที่มีหินรูปร่างแปลกตาและก็มีอายุกว่า สองพัน ล้านปีซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งทางธรณีวิทยาและนอกจากนี้แล้วนะฮะก็ยังเป็นแหล่งที่ค้นพบฟอสซิลที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งประกอบไปด้วยซากพืชและซากสัตว์โบราณที่หลากหลายโดยฟอสซิลที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ถูกค้นพบในแกรนด์แคนยอนนั้นได้แก่ไตโลไบซึ่งเป็นสัตว์ขาป้องในทะเลที่สูญพันธุ์ไปแล้วและก็มีชีวิตอยู่เมื่อราวห้าร้อยล้านปีก่อนนะฮะคุณผู้ชมและนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีฟอสซิลอื่นๆที่ถูกพบในหุบเขาได้แก่แอมโมไนต์ซึ่งจะเป็นเซฟาโลพอดโบราณที่เกี่ยวข้องกับหมึกและปลาหมึกยักษ์ในปัจจุบันและนอกจากนี้แล้วก็ยังมีบาคิโอพอดไบโอโซอันและครินอยซึ่งล้วนแล้วเป็นสัตว์ทะเลที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อหลายล้านปีก่อนทั้งสิ้นนะฮะคุณผู้ชม สิ่งประดิษฐ์กิ่งไม้ แม้ว่าแกรนด์แคนยอนนั้นนะฮะจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับการตั้งแคมป์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิของสหรัฐอเมริกาเนื่องจากเป็นช่วงที่สภาพอากาศนะครับมันจะเย็นสบายและอบอุ่นก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนซึ่งก็จะมีผู้คนพลุกพล่านในช่วงพีคของซีซั่นนั้นแต่ที่นี่เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นที่ตั้งของการค้นพบสิ่งที่แปลกประหลาดและน่าสนใจมากมายที่เหมาะมากสำหรับนักตั้งแคมป์และนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปที่หวังว่าจะเข้ามาเจาะลึกในประวัติศาสตร์และธรณีวิทยาของพื้นที่นี้และภูมิภาคแกรนด์แคนยอนนะครับก็ยังมีการค้นพบอะไรแปลกๆอย่างเช่นวัตถุในภาพนี้มันคือกิ่งไม้ที่คนสมัยก่อนเนี่ยสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปทรงของสัตว์ต่างๆมากมายและคาดว่ามันน่าจะมีอายุกว่า สองพัน ถึง สี่พัน ปีก่อนเลยทีเดียวแต่ที่น่าแปลกใจก็คือสิ่งประดิษฐ์รูปสัตว์ที่สร้างขึ้นมาจากไม้เหล่านี้ยังไม่มีใครทราบได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าพวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ กบเสือดาวชิลิคาฮัว นี่คือกบเสือดาวชิลิคาฮัวนะครับซึ่งเป็นกบชนิดหนึ่งที่พบได้ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริการวมไปถึงในแกรนด์แคนยอนด้วยโดยชื่อของมันนั้นมาจากเทือกเขาซิลิคาฮัวในรัฐแอริโซนาซึ่งก็ถือเป็นกบอีกชนิดหนึ่งที่ถูกระบุสายพันธุ์ในช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย และกบชนิดนี้นะฮะก็สามารถระบุได้จากลวดลายอันโดดเด่นซึ่งชวนให้นึกถึงเสือดาวเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ยูเรเนียม ในแกรนด์แคนยอนนั้นนะฮะถือว่าเป็นแหล่งขุดยูเรเนียมมาตั้งแต่ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนื่องจากที่นี่เนี่ยจะมีแหล่งยูเรเนียมเป็นจำนวนมากโดยยูเรเนียมนั้นเป็นโลหะกัมมันตภาพรังสีที่ใช้ในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์และก็ถูกขุดขึ้นมาจากเหมืองหลายสิบแห่งในพื้นที่นี้จนทำให้การขุดแร่ยูเรเนียมเนี่ยกลายเป็นอุตสาหกรรมที่รุ่งเรืองในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้และถึงแม้จะไม่น่าสนใจเท่ากับฟอสซิลแต่ตัวเลขนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดที่พบได้ในแกรนด์แคนยอนอย่างแน่นอน หมู่บ้านสุไพร แม้ว่าที่นี่นะครับจะไม่ได้แปลกอะไรแต่ก็มีลักษณะเฉพาะตัวและควรค่าแก่การกล่าวถึงนั่นก็คือหมู่บ้านสุไพรที่ตั้งอยู่ในเขตสงวนของชนเผ่าอินเดียฮาวาสุไพรโดยตั้งอยู่ลึกเข้าไปในแกรนด์แคนยอนในรัฐแอริโซนาของประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ถือเป็นชุมชนเล็กๆของชนพื้นเมืองอเมริกันและยังถือเป็นชุมชนที่ห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่สามารถเข้าถึงได้โดยการเดินเท้าขี่ม้าหรือนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเท่านั้นโดยหมู่บ้านแห่งนี้ยังเป็นเมืองหลวงของเขตสงวนอินเดียฮาวาสุไพและก็มีประชากรกว่า สองร้อย คนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นชนเผ่าฮาวาสุไพและที่สำคัญชุมชนแห่งนี้นะครับก็มีชื่อเสียงในด้านความงามตามธรรมชาติอันโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหินสีแดงและสระน้ำสีฟ้าอมเขียวที่ล้อมรอบพื้นที่จนทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินป่าเข้าไปยังหมู่บ้านสุไพและดื่มด่ำกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามพร้อมกับเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นโดยหมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนะฮะได้เข้าไปพักค้างคืนในหมู่บ้านและเดินป่าไปยังจุดหมายปลายทางอันใกล้เคียงที่จะเป็นน้ำตกมูนี่และน้ำตกฮาวาซูนั่นเอง หินจารึกและศิลปะบนหิน และสำหรับจารึกหินและศิลปะบนหินจากอารยธรรมโบราณที่เราเห็นกันอยู่นี้นะฮะมักจะพบภาพเขียนบนหินและภาพเขียนบนหินทั่วไปทั้งแกรนด์แคนยอนเนื่องจากอารยธรรมโบราณหลายแห่งได้ทิ้งร่องรอยไว้บนผนังหุบเขาและถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดที่พบได้ในแกรนด์แคนยอนแต่อย่างไรก็ตามมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้เนี่ยเป็นเวลายาวนานหลายปีแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งจากงานศิลปะโบราณเหล่านี้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของผู้คนที่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ก่อนที่นักสำรวจชาวยุโรปจะมาถึงและภาพแกะสลักหินที่เก่าแก่ที่สุดในแกรนด์แคนยอนมีอายุย้อนกลับไปประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนในยุคโบราณที่จะประกอบไปด้วยลวดลายนามธรรมและรูปทรงเลขาคณิตที่มักจะพบในสถานที่ที่ห่างไกลและไม่สามารถเข้าถึงได้นั่นเอง ไปรษณีย์สหรัฐ นี่คือสิ่งที่อาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกค้นพบที่แกรนด์แคนยอนจริงๆแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีความแปลกประหลาดอย่างมากเลยทีเดียวและอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะเชื่อแต่นี่คือการส่งไปรษณีย์โบราณที่ยังคงส่งจดหมายโดยใช้ล้อบรรทุกของที่เป็นเส้นทางเดินผ่านแกรนด์แคนยอนโดยใช้เวลากว่าหกวันต่อสัปดาห์เพื่อจะไปส่งจดหมายไปยังผู้รับที่ตั้งใจไว้และนี่ก็เป็นบริการส่งจดหมายโดยลาอย่างเป็นทางการแห่งสุดท้ายในสหรัฐอเมริกานะฮะแม้ว่าจะอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตามแต่ลาก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการส่งจดหมายลงไปในหุบเขาไปส่งให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตสงวนในหมู่บ้านซูบาอิที่แทบจะไม่มีถนนไปยังหมู่บ้านมีเพียงสามวิธีเท่านั้นในการเข้าออกไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าหรือการขี่ลารวมไปถึงการล่องแพไปตามแม่น้ำโคโลราโดและวิธีสุดท้ายก็คือการนั่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปนั่นเองนะฮะ รอยเท้าสัตว์เลื้อยคลานโบราณ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยเนวาดาในลาสเวกัสของสหรัฐอเมริกานะฮะได้ค้นพบชุดของซากฟอสซิลที่เป็นรอยเท้าจำนวน ยี่สิบแปด รอยที่ดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าของสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนะฮะประทับอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ที่ได้ตั้งอยู่ตามเส้นทางเดินป่าไม้แองเจิลเทลภายในอุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอนโดยระบุว่าสัตว์เลื้อยคลานโบราณเจ้าของรอยเท้านี้น่าจะมีอายุกว่า สามร้อยสิบ ล้านปีซึ่งก็นับได้ว่าเป็นรอยเท้าของสัตว์ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาในอุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอนโดยนักธรณีวิทยาบอกว่ารอยเท้าที่มีลักษณะเป็นรอยคู่ขนานนี้อาจจะเป็นรอยเท้าของสัตว์เลื้อยคลานยุคต้นของโลกและก็ได้สันนิษฐานว่ารอยเท้าดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมหาทวีปแพนเจียกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก้อนหินก้อนนี้ก็จะถูกนำไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาในอุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอนเพื่อที่จะใช้ทำการวิจัยต่อไปว่าบรรดารอยเท้านี้เป็นของสัตว์เลื้อยคลานชนิดใดกันแน่เพราะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสายพันธุ์ของสัตว์ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบก็เป็นได้